ผมไม่เคยได้คุยกับพี่มี่เลยนะ
ตอนนี้เอาแล้วใช่ไหมคะเอาแล้ว
ผมไม่เคยมีโอกาสคุยกับพี่มี่เลยอะขนาดแบบคุยกับพี่มี่เดียวไป เจอได้แค่ตามคอนเสิร์ตได้แค่แบบสวัสดีแต่ว่าไม่เคยได้คุยกับพี่มี่เลยจริงๆผมว่าอยากคุยกับพี่มี่มากเคยให้น้องๆพี่มี่มา camping นั่งคุยกับพี่ป๊อปอะไรเงี้ย
ค่ะ
น่าจะสนุกดี
อืม
เยอะมากเลยพี่ เหมือนแบบเหมือนแบบว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับเขา แต่ว่าเราอยากรู้เพราะว่าผมเห็นเขาเล่นพระเครื่องแบบ
ยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามปีที่สัญญาสี่ห้าฉบับแล้วนะพี่
อืมใช่นะคะ
ครับ ซึ่งพี่มี่ปล่อยเพลงเพลงแรกนี่คืออยากร้องดังๆมาครับ
ใช่
ตอนนั้นปีอะไรครับพี่
สองพันหนึ่งสองพันหนึ่ง
ผมได้กลับไปดู เอ็ม วี อยู่เลยพี่เพราะว่า เอ็ม วีในนั้นน่ะนักดนตรีก็คือโตมาเป็นศิลปินหมดเลย
อืม ค่ะก็มีพี่ชัดพี่ยอดค่ะ
พี่ชาพี่ยอด
ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่ห่างนะคะที่อยู่โพเทโต้ตอนนี้
พี่ห่าง
ใช่ค่ะ <laughs> มือคีย์บอร์ด